มีหลายๆคนถามนะคะว่าเอ๊แล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็นแพนเบสโปรตีนหรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโน,โนหรือได้โปรโตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินธัญพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบ ทุกชนิดแน่นอนโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จําเป็นทั้ง9ชนิดค่ะนะคะอย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะอันนี้มีกรดอะมิโนนะคะที่จําเป็นครบทั้ง9ชนิดเลยค่ะแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจําเป็นครบทั้ง9ชนิดเช่นกันนะคะแล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า B, C, A, A หรือ Branch Chain Amino Acid เนี่ยทั้ง3ตัวครบทั่วเลยและอยู่ ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะบรินัทเชนอะมิโนแอซิดหรือ BCAA คืออะไรนะคะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะตัวนี้เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วคนที่เป็นคนที่ออกกําลังกายแล้วกันนะคะอยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่เฟิร์มกระชับหรือมีมีกล้ามเล็กๆเ,เนี่ยนะ,ะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา BCAA หรือกลุ่มกรดอะมิโนแอซิดเนี้ยมารับประทานเสริมค่ะในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะก็มี BCAA เช่นกัน โดยเฉพาะสารสก,กัดโปรตีนที่ไ s o l a t e จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะมีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะในบล็เชนอะมิโนแอซิดหรือ BCAA เนี่ยตัวแรกคือไอโซลิวซีนค่ะนะคะตัวลิวซีนแล้วก็ตัววาลีน3ตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วผีด้วยกันแล้วก็มีใน Mx โปรตีนเสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้ง3ตัวดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรดอะมิโนแอซิดครบหรือเปล่าครบทั่วแน่นอนนะคะนอกจาก B c a a หรือ branch chain amino acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนโจำเป็นอีก6ตัวก็มีครบเช่นกันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอนีนค่ะเมทไทโอนีนในถั่วเหลืองกอับถั่วพีอาจจะมีน้อยมีนะคะแต่มีน้อยนิดหนึ่งแต่ว่าเนื่องจาก MX โปรตีนของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดําค่ะซึ่งข้าวและงานํามีเมทไทโอนีนสูงนะคะก็จะช่วยเสริมกันไปแล้วก็จะทําให้เราได้รับกรดอะมิโนโครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะะซึ่งเมทไทโอนนนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกรอนะคะแล้วก็จะทําให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะและที่สําคัญเลยนะคะก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะ,นะคะช่วยให้ นอนหลับดีขึ้นนะคะ,ะทริปโตโัวแฟนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะยชีดีนนะคะทำให้ภูมิต้นานทานเราดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโน,โนเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะถ้าเรารับประทานโปรโตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ